วันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ โลกกำลังเข้าสู่กลียุค เราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่สามารถนำใจเราไปหาความเสื่อมลงได้ตลอดเวลา ทำอย่างไรให้ใจเราเจริญขึ้น ไม่ตกต่ำไปตามกระแสแห่งโลกี ขอเชิญทุกท่านมาเริ่มต้นทำสิ่งดีๆให้ใจ ด้วยการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมแบบวิถีใหม่ กับงานค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 2 เริ่มปีใหม่สร้างอาหารใจให้พ้นทุกข์ เริ่มวันศุกร์ที่ 14 ถึงวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในโลก ก็ร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom กับเราได้ง่ายๆ โดยการสแกน QR Code นี้จากหน้าจอ เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ค่ายชาวอโศกออนไลน์ และรับรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ จากผู้ดูแลกลุ่ม หากมีข้อสงสัยสอบถามได้ทาง Facebook เพจบุญนิยมทีวี เพจบันทึกโพธิรักษ์โพธิกิจ หรือกลุ่มค่ายอุโบสถศีล Santi Asoke สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงภายในวันที่ 13 มกราคม 2565 อย่ารอช้ารีบสมัครเลย แล้วมาเจอกันที่ บวรออนไลน์ เรายกวัดมาไว้ที่บ้านของทุกท่านแล้วนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ